สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav วันนี้ เนื่องจากทีวีของผมนี่เป็นสมาร์ททีวีตัวเก่านะเป็น Aconetics มันหมดเวลาของมันแล้วมันเป็น Android รุ่นเก่ามากๆนะมันไม่สามารถเข้าใช้พวกYouTube อะไรไปได้แล้วมันเก่าจัด ตอนนี้ก็เลยต้องหาตัวอื่นมาทดแทนนะเป็น Android TV วันนี้ก็เลยต้องสั่ง Android มานะกล่อง Android มาดูว่ามันเล็กมากอ่ะ นี่คือสั่งมาจากจีนนะฮะ ดูว่า เขาบอกว่ามันเป็นAndroid 14 อ่ะ เป็น Android 14 แล้วอ่ะ นี่เขาเขียนดูแกะดูแล้ว แต่ดูในรูปเหมือนมันมีของอยู่หลายอย่างแต่พอมา กล่องมันเล็กนิดเดียว มันมีของจริง นี่ รุ่นH96 Max นะฮะ H96 Max เป็น ก็รองรับพวกนะ Android นะฮะทีวี เป็น Wi-Fi 6 แล้วนะฮะ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 4K HDR 3D 8 GB 16 GB แต่ใช้ชิปเป็น Allwinner นะฮะเป็น Quad Core แล้วก็รองรับ Google Voice ด้วยนะ Google Voice แล้วก็ เป็น ลองเปิดดูกัน นี่ข้างใน เป็นกล่องอ๋อกล่องเล็กๆเอง กล่องเล็กมากนี่กล่องเล็กมากอ่ะผมเคยมีกล่องรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะมันก็ตกรุ่นเหมือนกันนานแล้วโอ้ยอันนี้เล็กมากดูดิ มีแค่นี้เองอ่ะ นี่ถ้าประมาณสัก โอ้โหมือผมยังใหญ่กว่าเลย เฮ้ยกล่องเล็กจริง ตัวนี้เป็นรุ่นแรม2 กิกนะฮะ แรม2 กิกรอม6รอม16รอม16 กิก ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมาก่อนนะ อ๋อเปิดฝาเข้ามาอย่างนี้ได้อีกที มีรีโมทให้ที่เขาบอกว่ารองรับ Google Voice นะฮะก็คือสั่งงานด้วยเสียงนี่กดสั่งงานด้วยเสียงได้ ก็มีปุ่มที่เป็น YouTube Netflix อะไรอย่างนี้เนาะ ต้องบอกว่ามันราคา500กว่าบาทนะ ถ้าเป็น Android 14 จริงๆก็คงจะคุ้มมั้งแล้วก็มีสาย HDMI ให้ ที่ต่อกับ มอนิเตอร์ต่างๆที่เราจะเล่น บอกนี่แถมรหัส Netflix ด้วยเปล่า <laughs> ไม่น่าจะใช่เป็น manual เฉยๆ นะก็มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราเสียบเข้าไปแล้วก็ login นะมันก็มีคู่มือแบบนี้ให้เรา อันนี้มีอะแดปเตอร์อยู่ กล่องเล็กมากจริง ผมก็เห็นว่าให้ดูในรูปเหมือนจะใหญ่มากนะแต่มันเล็กนิดเดียวมีแค่นี้ก็จิ๋วก็จิ๋ว แถมถ่านเปล่าวะ ไม่น่าจะแถมถ่านนะสมัยนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน แต่ส่วนใหญ่จีนเขาจะชอบแถมถ่านมาด้วย แต่คิดว่าไม่น่าจะมีมันเบา ไม่มีถ่าน จีนทำไมไม่แถมถ่านให้ผมเนี่ย โอเคก็งานก็โอเคอยู่นะ กล่องเก่าผมที่ผมเคยสั่งมายังแพงกว่านี้เลยน่าจะประมาณ600กว่าบาทอันนี้ รุ่นใหม่กว่าแต่ว่าเป็น Android 14 เนี่ย แล้วถูกกว่าด้วยแต่กล่องมันเล็กกว่าเนาะ ดูก่อนมาเดี๋ยวมาลองเสียบกับทีวีกันดูว่ามันจะเป็น Android 14 จริงป่ะป่ะ มา เนื่องจากทีวีมันตกรุ่นผมก็เลยต้องเอาคอมพิวเตอร์มาเอาไว้เปิดตอนนี้เรามีกล่องทีวีแล้วโอเคมาเปิดกันดูกันเลย ว่าจะเป็นเช่นไร จริงมันก็รองรับเมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้หมดนะพอรีโมททีวีไปไหน เปิดเป็น HDMI อยู่แล้ว ลองเช็คดูก่อนว่า เป็น Android 14 อย่างที่บอกไว้หรือเปล่า อ๋อเปิดปั๊บขึ้นแอปพลิเคชันเลย นี่นะรีโมทนี้ผมไปใส่ฐานมาเรียบร้อยแล้ว ก็มีแอปพลิเคชัน YouTube อะไรเนี่ยแล้วก็สามารถเพิ่มแอปได้อีกเนาะ ดูก่อนเขามีแอปอะไรให้บ้าง พูดได้เลยเหรอ เขาบอกว่าอะไร Start and Success Bluetooth Remote อ๋อ เขาให้กดBluetooth Remote ก่อน กดคู่กัน นี่เขาบอกให้กด สองปุ่มนี้คู่กันเพื่อจะ Bluetooth โอเคมันขึ้น Success แล้วเห็นไหม นี่ สวัสดี รองรับภาษาไทยเปล่าวะ อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ยังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนี่หว่าลืมโอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อน เราต้องไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านก่อนนะ เข้าไปที่ตั้งค่า บลูทูธเราเชื่อมต่อไปแล้วนะวิธีเมื่อกี้รองรับ 5G ด้วย นี่เห็นไหม Wi-Fi 5G ใส่รหัสแป๊บ ดูซิว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเร็วขนาดไหนโอ้เร็วมาก แป๊บเดียวเองนับหนึ่งไม่ถึง3วินาทีเอง ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวถอยกลับไป คิดว่าน่าจะต้องล็อกอินด้วย Account ด้วยนะเพราะว่า เดี๋ยวลองไม่ล็อกอินก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง นี่เขามีแอปพลิเคชันให้เราเดี๋ยวลองพูดดูนะ เข้า Google น่าจะรองรับภาษาอังกฤษเพราะพูดภาษาไทยไม่ได้ยิน มันขึ้นว่า Google ได้ นี่เมื่อกี้ผมพูดใส่รีโมทนะเฮ้ยโอเคไม่ต้องเรื่องเยอะเลย ได้เลย คิดว่าน่าจะต้องไปเซตค่าอะไรบางอย่างก่อนนะ Set your device name
อ๋ออันนี้ก็สามารถแชร์พวกวิดีโอแชร์รูปแชร์อะไรขึ้นจอได้นะ เดี๋ยวตั้งเวลาอะไรก่อน automatic 24 ชั่วโมง อ๋อลืมเราจะมาเป้าหมายที่อ๋อ set time zone เป็น China อยู่ มีใหม่ Bangkok Bangkok ก็พามาเซตเลย หรือว่ามันจะขึ้นว่าไทยแลนด์เหรอ ที่ฮาลานดูไบ มีหรือเปล่าอ๋อนี่เจอละ Bangkok โอเค automatic แล้วนะ เวลาจะตรงอัตโนมัตินะครับพอเรา automatic เรียบร้อยเราสามารถต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์อะไรได้แต่ว่ารีโมทตัวเดียวก็จบเหมือนกัน ปรับ display เป็น HDMI มีอะไรมากกว่านี้ไหม กับตีลังกากลับจอได้อันนี้โอเคมันเหมือนคอมพิวเตอร์เลย เสียง เซตเสียงเป็น automatic อยู่นะโอเคมี screen saver ด้วย เดี๋ยวเอาเบาก่อนจะได้รู้ว่ามันเป็น Android 14 จริงเปล่านี่เขาเขียนเวอร์ชัน14 นะAndroid 14 ก็เร็วอยู่เดี๋ยวดูว่าอัปเดตอะไรได้อีกไหม เขาบอกว่าเป็น เช็คอัปเดตสุดท้ายแล้วไม่มีละ มันคงไม่มีอัปเดตอะไรให้เราเยอะแยะลองแอปพลิเคชันอื่นๆสิ ที่เขามีให้มารู้อะไร Air Screen มี Chrome มี Disney มีไฟล์แต่ตัวนี้มันเป็น 16 กิกมี Netflix มีอะไรหมดนะแต่ Netflix นี้ผม ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ไปแล้วมันใช้ได้กับเครื่องเดียว App List ดูซิว่าอ๋อมันมี Play Store ด้วยนี่มี Play Store ด้วยแต่ว่าเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ แต่ว่าก็ต้องผม login ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันจะใช้งานอะไรได้บ้าง
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
น่าจะรองรับแอปพลิเคชันแบบน่าจะทุกอย่างนะถ้าเป็น Android 14 มี Spotify มี เล่นเกมได้ น่าจะเป็นเกมเด็กน้อยนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันสามารถที่จะเอามาเล่นได้ไหม เขาบอกให้ connect gamepad นะก็คือแสดงว่ารองรับจอยเกมด้วย แต่นี่ถ้ามีแค่นี้เร็วอยู่นะ ในการดาวน์โหลดแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีมาให้แค่16 กิกนะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้การ์ด พวก SD ใส่เข้าไปเพิ่มได้ข้างๆเขามี เวลาเราลงเราเข้าไป แชร์ไว้ตรงนั้นแทน ลองดูสิมันเป็นยังไง โหลดเกมขึ้นด้วย แต่หลักๆแล้วเราจะเอาไว้ดูทีวีนะ <laughs> ทีวี YouTube อะไรประมาณนั้น อยู่ในภาพกระตุกหรือเปล่า เขาให้ test จอยก่อนนะเราไม่มีจอยมาต่อ จอยไม่รู้อยู่ไหนละ โอเค เราให้เล่นโดยใช้จอยเท่านั้นตัวนี้เกมนี้
ไม่ได้รับหรอก
เราเปิดเข้า YouTube สิ
ใช่
ถือว่าทำงานได้เร็วเลยใช้ได้
น้ำก็อยู่บนโซฟา เราไม่ได้วางไว้ตรงนี้ แล้วพอไม่ได้กินด้วย ไม่ได้กินอ่ะ
ให้ล็อกอินอยู่ดี
ไม่ได้กิน แม่ ดูตอนนั้นมันนี่เดี๋ยวพอ
โอเค ใช้ได้นะขึ้นเร็วเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นเขาบอกว่ารองรับ 4K เดี๋ยวจะเล่นวิดีโอที่เป็น 4K ที่ว่ามันจะเป็นแบบไหน ต้องวิดีโอตัวเองนะมาเล่นวิดีโอคนอื่นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ทำคลิป1 ชั่วโมงกลายเป็นของเขาเลย ถ้าใครอยาก search หาผมก็นี่นะ RE-FAV นะฮะ Re-Fav ย่อมาจาก Re-Favorites นี่เราก็จะเจอเราอยู่ในนี้ ดูซิว่าอันไหนที่เป็นวิดีโอมันส่วนใหญ่ผมทำเป็น 4K หมดอยู่แล้วเดี๋ยวจะเปิดความละเอียดสูงสุดเป็นไง ลองเร่งเสียง
จากการสร้างแบบยืนยันการสะสมได้ถึง 82%ที่มองเห็นจะมอง
ดังเสียงก็โอเคนะ
ทุกจุดสะสมที่อยากให้ไปลองอ่ะ
ติดโฆษณาด้วยเดี๋ยวผมปิดโฆษณาก่อน โอ้โฆษณาเยอะซะด้วย หรือว่ามันเป็นกล่องทีวี ได้
สวัสดีครับผมทางด้านของ Re-Fav ครับวันนี้ก็มีคำถามเช่นเคย กับ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันสามารถที่จะ
การใช้ ได้กล้องเข้ามาต่อร่วมต่อได้
เซต อุ้ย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 ตัวเอ้ย กดเร็วไปหน่อย
จริงๆก็ ผมก็ตอบน้องไป
ดูตั้งค่าก่อน
ก็ต่อได้นะแต่ว่ามันต้องเซตอะไรมากมายเหมือนกันนะในกรณีที่เอฟเฟกต์มันค่อนข้าง
โอ้มันเป็น1044แล้วนะ
ก็มีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นแต่ละ
นี่ วิดีโอสูงสุดเป็น 4K เรียบร้อยแล้ว
เป็นแบบ True Wi-Fi ก็ได้มี
ใช้ได้จริงๆนะฮะ
การต่อเชื่อมต่อ
แต่ว่ามันบอกว่า
มานั่นหลายๆอย่างแต่
เป็น auto ที่
ทำให้เห็น guideline กันแล้วกันว่า
1440คือ 2K นะผมมาเปิด
ถ้าเกิด
4K ไปเลยดูสิเป็นไง ไหวไหม อ้าว
ใช้เป็น
อ๋อได้อยู่
เอฟเฟกต์ของ BOSS GX-100 นะมันมี semi
เห็นไหมแถบวิ่งทันด้วย
แล้วก็สามารถต่ออุปกรณ์อื่นๆพ่วง
โอเค
ทำให้เห็นภาพ
รองรับ 4K จริงๆนะเปิดแบบระดับ 4K แต่ไม่รู้ว่าความละเอียดจริง
แค่นี้
ระดับไหน <laughs> เพราะทีวีผมมันไม่ถึง 4K ตัวนี้
อาจจะบอกว่ามันช่องเดียวไหมอะไรประมาณนี้ก็คือแบบ
ทีวีมันแค่ น่าจะ 1080 แค่นั้นแหละนะ
ที่เราต้องการ
ในความละเอียดมันก็ได้ประมาณนี้
เคสเดียวเลยแบบนี้ก็ทำได้นะฮะแต่นี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดู
โอเคสำหรับกล่องทีวีเดี๋ยวเรา
รูปแบบ ก็แล้วกันนะฮะว่ามันจะ
คิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปตั้งภาษากันเกี่ยวกับเรื่อง การใช้คำพูดนะฮะ ค่อยว่ากัน นี่แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นเขียนว่า Google Play อะไรก็สามารถกดได้เลย อันนี้ก็เปิดพวกคาราโอเกะอะไรร้องเพลงได้เลยนะ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับตัว กล่องทีวีเนี่ยเล็กจิ๋วนิดเดียวต่อแค่ HDMI เข้า ทีวีได้เลยนะฮะแล้วก็รองรับ 4K จริงๆแต่ไม่รู้ว่าความละเอียดของ 4K ของเขาเนี่ยมัน 4K ระดับไหนนะบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆ <laughs> แต่ว่าทีวีมันไม่ถึงอยู่แล้วทีวีมันแค่ 1080 นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่ความละเอียดของแต่ละไอ้นี่เนาะ โอเคคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันแกะกล่องกันรุ่นใหม่ครับ